ทศชาติชาดก เรื่อง พระเวสสันดร ผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ตอนที่ ยี่สิบแปด จากตอนที่แล้ว เมื่อพราหมณ์ทั้งแปดได้เห็นพระเวสสันดร พร้อมด้วยขบวนเกียรติยศ เสด็จมาถึงแล้ว ทุกคนต่างก็นั่งคุกเข่าพนมมือ พร้อมกับเปล่งเสียงถวายพระพร แล้วเหยียดมือข้างขวาออก พระเวสสันดรทรงสดับเสียงนั้นแล้ว ได้ทอดพระเนตรพราหมณ์ทั้งแปด จึงตรัสทักทายว่า พวกท่านทั้งหลายน่ะ ประสงค์จะขออะไรจากเราหรือ พราหมณ์เฒ่ารามะจึงกราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ขอพระองค์โปรดพระราชทานช้างตัวประเสริฐ ให้แก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิด พระเวสสันดรจึงตรัสถามว่า ท่านพราหมณ์ทั้งหลาย พวกท่านน่ะมาจากที่ใด เหตุไฉนต้องการช้างมงคลเชือกนี้เล่า พราหมณ์ทชะผู้เป็นพหูสูตจึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า พวกข้าพระองค์น่ะ มาจากกาลิงครัฐ ซึ่งในขณะนี้แคว้นกาลิงครัฐ ฝนไม่ตกติดต่อกันมาเป็นเวลานาน ราษฎรต่างเดือดร้อน อดอยากไปทุกหย่อมหญ้า พวกข้าพระองค์ จึงอยากจะขอนำช้างมงคล ไปประจำบ้านเมืองกาลิงครัฐ เพื่อแก้ไขภัยพิบัติในครั้งนี้ เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาพระเจ้าค่ะ พระเวสสันดรทรงทราบเหตุผลทั้งปวงแล้ว จึงตรัสกับพราหมณ์ทั้งแปดว่า หากว่าช้างปัจจยนาค จะช่วยบ้านเมืองกาลิงครัฐ ให้พ้นภัยพิบัติได้ พวกท่าน ก็จงรับช้างมงคลของเราไปเถิด เรายินดีมอบให้แก่พวกท่าน จากนั้น พระเวสสันดร ก็เสด็จลงจากที่ประทับ ทรงกระทำประทักษิณรอบช้างมงคลนั้นสามรอบ แล้วทรงตรวจตราดูเครื่องประดับต่างๆของช้างมงคล โดยรอบตัว ซึ่งวันนี้ ได้ประดับประดาเครื่องประดับต่างๆมาอย่างพร้อมสรรพ แต่ละชิ้น ล้วนมีค่านับแสน เครื่องประดับเหล่านั้นประกอบด้วย เครื่องประดับเท้าช้างทั้งสี่ข้าง ราคาสี่แสน เครื่องประดับสีข้างช้างทั้งสองข้าง ราคาสองแสน ผ้ากำพลปูลาดบนหลังช้าง ราคาหนึ่งแสน พู่เครื่องประดับที่หูช้างทั้งสองข้าง ราคาสองแสน ปลอกเครื่องประดับงาทั้งสองข้าง ราคาสองแสน ราคาเครื่องประดับที่กล่าวมา หากไม่นับเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆมีค่าสูงถึงยี่สิบสองแสน และเครื่องประดับอื่นๆอีกมากมาย รวมเครื่องประดับทั้งหมดของช้างปัจจยนาคนั้น มีค่าสูงถึงยี่สิบสี่แสนทีเดียว การที่พระเวสสันดร ทรงกระทำประทักษิณ ตรวจตราดูรอบกายช้างนั้น ก็เพื่อตรวจสอบ หาข้อบกพร่องต่างๆที่อาจจะมาทำให้การบริจาคทานของพระองค์ในครั้งนี้ ต้องด้อยค่าลง เนื่องจากการให้ในสิ่งของที่ไม่ประณีต ย่อมลดความประณีตในจิตใจของผู้ให้ลงเช่นเดียวกัน หากเป็นเช่นนี้ ทานที่ให้ออกไปน่ะ ย่อมไม่ได้ชื่อว่าเป็นทานอันเลิศ ควรค่าแก่บุญบารมีอันเลิศแต่อย่างใด ดังนั้นการให้ทานของพระบรมโพธิสัตว์ จะให้แต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เลิศ สิ่งที่ประณีต เพื่อขจัดความตระหนี่ที่เกิดขึ้นในใจให้หมดสิ้นไป เมื่อพระเวสสันดร ได้ตรวจตรารอบตัวช้างมงคลดูแล้ว ไม่พบข้อบกพร่องใดๆจึงทรงใช้พระกรข้างขวา จับพระเต้าทองคำ อันเต็มไปด้วยน้ำหอมเจือดอกไม้ขึ้นมา เพื่อเตรียมหลั่งน้ำทักษิโณทก ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบมาในอดีต ที่ผู้ให้ นิยมหลั่งน้ำเวลาให้ทาน แล้วพลางตรัสกับพราหมณ์ทั้งหลายว่า ดูก่อนมหาพราหมณ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จงมาที่นี้เถิด แล้วทรงใช้พระกรข้างซ้าย นำงวงช้างมงคล มาวางไว้กับฝ่ามือของพราหมณ์เหล่านั้น ดุจเดียวกับผู้ให้ ที่ทรงมอบพวงมาลัยเงิน อันประดับประดาไว้ดีแล้ว กับมือของผู้รับ ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกลงที่งวงช้าง อันเป็นสัญลักษณ์ของการพระราชทานช้างมงคล ที่ประดับประดาไว้ดีแล้ว แก่พราหมณ์เหล่านั้น ทันทีที่ทรงบริจาคทานครั้งนี้เสร็จ ก็พลันบังเกิดเหตุอัศจรรย์ คือแผ่นดินหวั่นไหวสะเทือนเลื่อนลั่น ท้องฟ้าส่งเสียงร้องคำรามกึกก้องไปทั่ว เขาพระสุเมรุก็สั่นไหว น้อมยอดลงมาทางเมืองเชตุดร เหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น เหมือนเมื่อตอนทรงรำพึงจะสละชีวิตเป็นทาน ในครั้งที่ทรงมีพระชนมายุแปดชันษา ชาวเมือง เมื่อได้เห็นเหตุอัศจรรย์ในครั้งนี้ ต่างก็เกิดอาการขนลุกขนพองสยองเกล้าไปตามๆกัน จากนั้น ได้พระราชทานคนบำรุงช้างห้าร้อยครอบครัว ที่ติดตามมาในขบวนเสด็จ รวมทั้งควานช้าง ให้แก่พราหมณ์ทั้งแปดอีกด้วย เมื่อพระเวสสันดร ได้พระราชทานช้างมงคล ให้กับพราหมณ์ทั้งแปดไปแล้ว ก็เสด็จกลับไปสู่พระราชฐาน ด้วยความปีติเบิกบานใจ ที่ได้บริจาคมหาทาน ที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกวันที่ผ่านมา พวกเราจะเห็นได้ว่า พระบรมโพธิสัตว์ของพวกเรา ได้ตัดใจ สละสิ่งที่คู่บุญคู่บารมีของพระองค์อย่างง่ายดาย พระองค์ไม่มีความเสียดายต่อมหาทานในครั้งนี้แต่อย่างไร แต่กลับมีพระทัยที่ปลื้มปิติเบิกบานอย่างเปี่ยมล้น ทั้งก่อนให้ทาน ขณะให้ทาน และหลังจากให้ทานแล้ว ด้วยความสดชื่นเบิกบานในบุญ การสร้างมหาทานบารมีของพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ ยังไม่จบเพียงแค่การให้ช้างมงคลเป็นทานเท่านั้น แต่เหตุการณ์นี้ จะเป็นจุดหักเหที่สำคัญ ทำให้พระองค์ ได้มีโอกาสเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ในการได้สร้างมหาทานบารมี ที่เข้มข้นขึ้นไปอีก ส่วนว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป